พี่ก็กินแบบอร่อยอร่อย น้องก็
เจ็บ
<laughs> ขอหน่อย ขอหน่อย
อร่อยมากเลย
น้ำลาย ดูน้ำลาย ยืดเลยนะเธอนะ <laughs> ดู เออ อยากกินปั้นข้าวจี่กับพี่
อืม
อืมเอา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 ขอขอหน่อย
อืมอืม เจ็บ
ขอหน่อย
เจ็บ
<laughs> เออ ยืดเลย โอ้โห
น้องอื้อหือ
ดู น้ำลาย
เหมือนชีสยืดเลย
<laughs> น้ำลายเยิ้มเลยนะ น้ำลายเยิ้มเลย
ชีสยืดเอามากินกับขนมปัง
ขอหน่อย ขอหน่อย <laughs> เอาให้กินหน่อยสิ <laughs> ให้กินหน่อย เออ
ขามือหน่อยสิ โอเค
เออ โอ้ย
น้ำลาย
<laughs> น้ำลายเต็มมือ <laughs> พี่ต้นหอม กับน้องมีมี่ มิ วัน น้ำลายยืดเลยนะ <laughs>